สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เฮี้ยน Channel นะครับ วันนี้กับช่วงเฮี้ยนStory เหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเล่าประสบการณ์ วิญญาณ ประสบการณ์สิ่งลี้ลับ ประสบการณ์สยองขวัญวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ มาหนึ่งท่านนะครับ เรื่องราว สนุกแน่นอนเพราะว่ามีทีมงานแอบกระซิบมาว่าสนุกมากอ่ะสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อแพรวานะคะ ปัจจุบันก็ทำงานฟรีแลนซ์เป็นนักแสดงแล้วก็เรียนอยู่ค่ะ
อ๋อโอเค ไม่ต้องเสียเวลาเนาะเราลุยเข้าเรื่องเลยไหม
ค่ะ ต้องเกริ่นก่อนค่ะว่าเป็นเด็กนาฏศิลป์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะก็เลยจะมีพื้นฐานรำนิดนึงอะค่ะ
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ รำแบบโนราหรือรำภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องความเชื่อวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับความเชื่อของทางภาคใต้ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
เรื่องเริ่มต้นมาที่ว่าคุณตาของแพรค่ะเสียชีวิตแล้วก็จัดงานศพที่จังหวัดชุมพรค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งญาติของแพรเนี่ยก็จะเป็นคนใต้เป็นคนจังหวัดชุมพร
ครับ
ทำให้แพรตัดสินใจที่เอ๊ะจะเลือกรำเพลงอะไรดีไปรำหน้างานไฟค่ะให้กับ
อืม
คุณตาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
หน้างานไฟนี่หมายความว่าศพคุณตาก็ตั้งอยู่อย่างเงี้ยเหรอแล้วเราก็รำให้ศพอย่างเงี้ยอ๋อครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่แพรก็เลยตัดสินใจงั้นเลือกเป็นลำมโนราใต้ละกันค่ะ
อืม
ด้วยความมีพื้นฐานลำเล็กน้อยก็เลยฝึกแกะท่า
อืม
ใช่ค่ะซึ่งก็แกะได้แค่3วันค่ะก็ยังไม่ได้เก่งมาก
ครับ อืม
แพรก็เลยตัดสินใจอ่ะฝึกรำโนราใต้แล้วก็ไปรำให้ญาติค่ะก็คือที่จังหวัดชุมพรรำให้ตาค่ะ
ครับ อะฮะ
ใช่ในวันนั้นเนี่ยแพรก็ แต่งแค่จูงกระเบนแดงค่ะนุ่งจูงกระเบนแดงแล้วก็
ครับ อืม
ใส่เสื้อผ้าสีขาวค่ะซึ่งเหมือนอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ใช่ก็แบบนี้เลย
เหมือนนัดกันมานะแต่ไม่ได้นัด
ใช่ค่ะเหมือนมาก
ครับ
ก็รำแบบนี้เลยค่ะไม่ได้มีชุดโนราเหมือนคนอื่นเขา
เออๆ
เนื่องด้วยว่ามันก็แพงมากจะเช่าก็แพงจะซื้อก็แพงค่ะ
อืมๆใช่ๆเออ
ก็เลยรำแบบนี้ไปใช่ ทีนี้หลังจากที่รำเสร็จแล้วอะค่ะ
ครับ
ก็มีญาติพี่น้องค่ะที่ มีได้เป็นครูฝึกสอนรำมโนราอยู่แล้วอะค่ะได้มาทักมาทายว่าเออเนี่ยรำสวยนะแต่ยังคล่อมจังหวะไปนิดนึงเพราะว่าก็ฝึกแค่3วันอย่างเงี้ยค่ะใช่ถ้าฝึกอีกหน่อยเนี่ยก็สามารถสืบทอดหลานมโนรารำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมๆ
ซึ่งแพรก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะฝึกจริงจังด้วย
อืม
เนื่องด้วยว่าท่ามันยากมากแล้วจะฝึกทีนึงก็ร้องโอยปวดโอยกันเลยค่ะใช่
มัน เจ็บขนาดนั้นเลยเหรอถ้า
ใช่ค่ะบางทีฝึกเนี่ยยังนิ้วล็อกขาล็อกเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะมีท่ายกขาอะไรอย่างนี้ใช่
ครับๆ
ทีนี้หลังจากที่เสร็จงานศพไปก็กลับมาที่จังหวัดกรุงเทพค่ะคุณแม่ก็ได้มาพูดกับแพรเหมือนขอค่ะว่าต่อจากเนี้ยช่วยซ้อมรำโนราให้แม่ได้ไหม
เออแม่ขอเออเออ
ใช่อยู่แม่ก็มาขอเลยค่ะแพรก็งงเอ๊ะทำไมอยู่ๆมาขอนะ
อ่าฮะ เออ
แต่ก็ตอบตกลงไป
ครับ
แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะซ้อมเลยค่ะก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรแค่ตอบปัดๆไปอะไรอย่างนี้ใช่
เอา เออเออเออ
อยู่มาวันหนึ่งค่ะคุณแม่ล้มป่วยหนักค่ะ
อืม
ใช่ป่วยนอนซมไปหลายวันเลยค่ะก็คือพยายามรักษาแล้วก็ยังไม่หายใช่ก็เลยรักษากันไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งคุณแม่ฟื้นจากไข้แล้วก็มาเล่าให้แพรฟังว่า
ครับ อืม
เนี่ยตอนที่แม่ ป่วยนอนซมอยู่เนี่ย
อืม
แม่เนี่ยฝัน ฝันร้ายว่าอยู่ๆก็เจอผู้ชายคนนึงค่ะร่างสูงแต่ยังไม่เห็นหน้า
อืม
แค่แบบไปรู้ว่าเป็นผู้ชายร่างสูง
อืม
อยู่ๆก็พูดด้วยน้ำเสียงเข้มเลยค่ะว่า ทำไมกูมาทวงสัญญาทำไมมึงไม่ทำตามสัญญาให้กู
อืม อืม
ซึ่งแม่ก็คิดว่าเอ๊ะทวงสัญญาอะไรเคยสัญญาอะไรไว้
เออ เออ
เขาก็ถามตอบกลับมาเลยค่ะว่า รำมโนราไงทำไมมึงไม่รำให้กู
เออ เอา
ซึ่งคุณแม่ก็เอ๊ะกูเคยไปสัญญาอะไรยังไงกับใครตอนไหน
เออ
ก็เลยตอบไปว่าเราไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวเองอะยังแก่แล้วอายุเยอะแล้วจะให้ไปรำก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ
เออ ครับ
ก็เลยตอบไปว่า ไม่รำได้ไหมขอให้ลูกรำแทน
อ๋อ
<laughs> ขอให้ลูกรำแทนได้ไหมทีนี้ พ่อครูอะค่ะเขาก็เลยเหมือนพูดประมาณว่า งั้นมึงก็ต้องมาหากู
อืม
มึงก็ต้องมารับกูอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งคุณแม่ก็ยังงงๆอยู่ในฝันนะคะ
เออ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 
หลังจากนั้นเนี่ย อยู่ๆคุณแม่เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า คุณแม่เนี่ยก็ให้รำโนราแล้วนะให้ลูกรำโนราก็เตือนไปแล้วบอกไปแล้วแต่เขาจะทำไม่ทำอันนี้ก็เรื่องของเขา
อืม
ทีนี้อยู่ๆพ่อครูอะค่ะเขาก็ให้เห็นเลยค่ะว่ารำโนรา รำยังไง ก็คือเป็นชุดแบบ เป็นโนราขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ไล่รำกรีดกายให้เห็นเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม อืม
ใช่ ทีนี้หลังจากที่เล่าให้แพรฟังอะค่ะแพรก็ยังงงๆว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะ
อืม
มาแม่ก็เลยมาบอกว่าเนี่ยแม่เนี่ยมีเชื้อสายโนราแต่ว่าแม่ไม่ได้สืบทอดมาเลย
อ๋อ
ยังไม่ได้สืบทอดจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วพอจะมาสืบทอดหรือใครจะมาทวงเนี่ยแม่ก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าแก่แล้วอายุเยอะแล้วรำไม่ไหวหรอกขนาดตัวเรายังไม่ไหวเลย
อืม อายุเยอะแล้วเออ ครับ
ใช่ค่ะเขาก็เลยอยากจะให้เราอะมารำให้แม่ได้ไหมขอได้ไหม
อืม
ตอนนั้นก็ ไม่เชื่อ
ครับ
ไม่เชื่อเลยพูดตรงๆว่าไม่เชื่อแล้วก็ออกแนวลบหลู่ด้วย
ไม่เชื่อว่าเขามาทวงฝันมั่วหรือเปล่าเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ แม่อาจจะคิดเยอะไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่เชื่อแต่
เออเออ ครับ
ถามว่าตอบรับไหมว่าอ่ะได้เดี๋ยวซ้อม
เออพูดไปงั้นแหละ
ใช่พูดไปงั้นค่ะเพราะไม่อยากให้แม่บ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่โอเคได้เดี๋ยวซ้อม
เออ ครับๆเออ
หลังจากนั้นก็ไม่ซ้อมค่ะ
เออ
แม่ก็ย้ำนักย้ำหนาย้ำทุกวันเลยค่ะว่าซ้อมให้แม่หน่อยนะวันนี้ซ้อมให้หน่อยนะ
เออ ครับ
ก็ไม่ซ้อมค่ะ
เออ
อยู่มาวันหนึ่งค่ะแพ้นี่แหละป่วยเอง
เออ
ล้มเลยล้มตึ้งหนักไปเลย
เออ
ป่วยหลายวันค่ะพยายามรักษาก็ไม่หาย
อืมตอนนั้นป่วยเป็นยังไงอะ
ใช่ก็คือเหมือนนอนเป็นไข้อะค่ะเป็นไข้นอนซมไปเลยค่ะก็คือรักษาเท่าไรก็ไม่หายค่ะปกติแล้วเนี่ยเป็นไข้มันก็รักษาสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะ
เออๆ เออ ใช่ๆมันก็ดีขึ้นอา
ดีขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่หนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณแม่พูดลอยๆค่ะว่า ขอให้ลูกสาวหาย
อืม
แล้วจะให้ลูกสาวตื่นมาซ้อมรำมโนราค่ะ
อืม
ใช่ แล้วพรุ่งเนี้ยก็อยู่ๆแพรก็มีแบบตื่นขึ้นมาเลย
อืม
ตื่นมากินข้าวได้
อืมเหมือนไข้ลงเงี้ยเหรอ
อยู่ๆก็ ไข้ลดใช่ค่ะหายเลยค่ะ
เออ
แพรอะไม่รู้ว่าคุณแม่อะพูด อยู่ๆก็หายปุ๊บ สุดท้ายแล้วแม่ก็มาบอกกับแพรว่าเนี่ยแม่เนี่ยไปลั่นบอกกับเขาไว้ว่าถ้าหนูหายเนี่ยหนูจะซ้อมรำให้เขา
อืม
ใช่ค่ะเพราะในความเชื่อเนี่ยพ่อครูมโนราเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการปัดเป่าสิ่งไม่ดีแล้วก็เรื่องรักษาใช่รักษาโรครักษาภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแพรก็ ไม่เชื่อจนเกิดความทะเลาะกันระหว่างแม่ลูกค่ะ
อืม
ใช่เขาก็อยากให้เราซ้อมอยากให้เราสืบทอด
ครับ
แต่เราไม่เชื่อ
อืม
จนกระทั่งวันนั้นน่ะเราทะเลาะกันหนักมากจนแพรท้าทายเลยดูหมิ่นไปเลยว่าแบบไม่เชื่อหรอกแน่จริงก็มาแสดงอิทธิฤทธิ์สิว่ามีอยู่จริงใครมันจะไปเชื่อวะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม เออ เออๆๆๆ
ใช่ แล้ว วันต่อมาค่ะก็เป็นวันเกิดของแพรพอดีเลย
เออ
ก็ได้นัดกันไปกินเลี้ยงสังสรรค์ค่ะ
เออๆ
ใช่กินกันจนดึกดื่นเลยค่ะประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนได้ ก็กลับบ้าน ในระหว่างกลับเนี่ยแพรจะต้องข้ามถนนข้ามรถกับครอบครัวแล้วก็คนอื่นๆเงี้ยค่ะ
ครับ
จู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์อะค่ะขับมาด้วยความเร็วแบบ ความเร็วสูงเลย
อืม
ปาดหน้าแพรเลยซึ่งวินาทีนั้นน่ะมันอยู่แค่นี้เองอะค่ะจะชนแล้วอะค่ะ
เออ เออ
แต่ดีที่แม่เรียกแพรอย่างเงี้ยแล้วหนู
เราก็เลยหยุดเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วหนูก็หยุดสตาร์ตแล้วหันหลังกลับมาแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยชนเฉี่ยวไปเลยค่ะใช่เอ๊ย
แบบนิดเดียวเลยเหรอฟิวเลยใช่ไหมเออๆ
ใช่ๆๆฟิวอย่างงี้เลยค่ะผมนี่แทบปลิวอยู่เลยค่ะ
เออๆๆ
ใช่ ก็เหมือนแบบ แพรก็หันมาอุ๊ยตกใจแล้วมอเตอร์ไซค์เหมือนไม่รู้ว่ามีเราอยู่ตรงนั้นค่ะ
อ้าว
เหมือนแบบขับอย่างเงี้ยไปเลย
เหมือนทางโล่งๆ
ใช่เหมือนทางโล่งๆเลยค่ะ
เออ ครับ
เราก็ งงกับตัวเองว่าทำไมเขาไม่เห็นเรา
อืม
อะไรอย่างงี้แล้วเราก็ไม่เห็นเขาด้วย
อืม อ้าวต่างคนต่างไม่เห็นเจอกันตอนผ่านไปแล้ว
ใช่จริงๆเราไม่เห็นเขาด้วยค่ะคือเหมือนแบบมันเห็นว่ามันโล่งแล้วทางโล่งแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไฟแดงด้วยแล้วกลางคืนด้วย
เออๆ ครับ เออ
ก็ไม่คิดว่าจะมีรถขับมาเร็วขนาดเนี้ยค่ะ
อืมๆๆ
ใช่ดีที่คุณแม่เนี่ย ตะโกนเรียก
อืม
ไม่งั้นคงไม่ได้มานั่งเล่าถึงทุกวันนี้แน่ๆ
น่าจะนอนเล่าอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งครับ
ใช่ใช่ค่ะหลังจากวันนั้นน่ะก็ คืนนั้นก็มานั่งคุยกับแม่เฮ้ยทำไมมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแม่ก็ลากเข้าเรื่องความเชื่อเลยค่ะว่าเนี่ยก็แม่บอกให้ซ้อมไงเขาจะได้ปกปักรักษาคุ้มครองอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม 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 ครับ
แพรก็ไม่เชื่อ
เออ
ไม่เชื่อคิดว่ามันคงเป็น
ก็ยังเถียงอยู่อีกเหรอ
เหตุสุดวิสัยหรือแบบเหตุการณ์ที่มันแบบมันก็เกิดขึ้นได้ปกติ
เออๆ
เช้าวันต่อมาแพรเนี่ยทำงานพิเศษค่ะทำงานพาร์ทไทม์
ครับ
ก็ จู่ๆเนี่ยแพรนั่งรอรถเมล์ค่ะ
อืม
และจู่ๆก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ไหนไม่รู้อะค่ะขับทางฟุตบาทอะค่ะที่นั่งรถเมล์เนี่ยแหละ
เออ
ก็มาเฉี่ยวชนครั้งนี้เจ็บตัวแล้วค่ะ
อาโดนเลย
ใช่เจ็บตัวเป็นแผลแผลตรงแขนเลย
ครับ
ใช่เจ็บตัวเลยทีเนี้ยมันตอนเนี้ยมันเริ่มมีความเอะใจนิดนึงแล้วว่าเราเคย
มาบ่อยจัง
มันมาบ่อยจังไม่เคยเป็นแบบนี้แล้วเริ่มเจ็บตัวแล้ว
<chuckles> อืม ครับ ครับ
มันเริ่มมีเสียงแว่วๆในหัวแล้วว่าไม่ซ้อมรำมโนราไงเลยเป็นแบบนี้
เออ
สักพักหนึ่ง แพรก็กลับบ้านไปค่ะก็ปกติ ทีนี้ จู่ๆเนี่ยแม่ก็ มาพูดกับแพรว่าถ้าไม่เชื่อใช่ไหมต่อไปแม่จะให้เขาไปตามเราเองแล้วนะ
โอ้
จะไม่ให้มาหาแม่มาผ่านแม่แล้วนะ
เออ
แล้วก็พูดขึ้นมาเลยค่ะว่า ต่อจากเนี้ย ถ้าจะให้ลูกสาวอะรำหรือทำอะไรเขาไม่เชื่อแล้วก็ไม่อยากที่จะแบบว่าบังคับลูกด้วยก็ไปตามเขาเองให้เขาเชื่อเอง
เออ เออ
ทีนี้ แพรก็ ฝันค่ะนอนหลับไปเลยคืนนั้นจู่ๆก็ฝันว่า มีคน รำมโนราค่ะใช่แล้วก็พาเราเข้าพิธีหนึ่งซึ่งอยู่ๆมันจะเป็นเทิดอะค่ะรู้จักเทิดไหมคะ
เป็นไงครับเทิด
ใช่ เทิดโนราก็จะเป็นคล้ายๆกับชฎาค่ะแต่มันจะเป็นของใต้ค่ะ
อ๋อ ใส่
ใส่เทิดใช่ค่ะเหมือนใส่คู่กับชุดโนราค่ะชุดลูกปัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ครับ เออๆ
ก็มีเทิดแขวนอยู่บนสายสิญจน์
เออ
และหลายๆเทิดห้อยลงมาห้อยลงมาค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็มีคนพาเราเนี่ยเข้าพิธีแต่ก็ยังไม่ได้ให้เราไปใส่เทิดหรืออะไรแต่เห็นพิธีกรรมที่เขาทำใช่
อืม ในฝันเรามองเห็น
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็รำมาแบบนั้นเลยให้เห็นเลย
เออ
ทีนี้มันก็จบอยู่แค่ตรงนั้นแหละค่ะแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเราเกิดอาการอยากค้นหาแล้วว่ามันคืออะไร
อ๋อ
มาเป็นพิธีเลยก็เลย search หาเลยค่ะว่าพิธี
ในฝันน่ะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้าเนี้ย เราเคยเห็นพิธีนี้มาก่อนไหม
ค่ะ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
นี่คือครั้งแรกและในฝัน
ใช่ค่ะใช่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไป search หาเลยค่ะว่าพิธีภาคใต้ครอบเชิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โผล่ขึ้นมาเฮ้ยมันเหมือนที่เราฝันเลย
นั่นไง
ใช่แต่ว่า
เออ
ใน Google นะคะก็จะบอกเป็นพิธีจัดตัดจุกอะไรอย่างนี้
ครับ
ซึ่งมันเป็นของผู้ชายเราเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ดูไปมันเหมือนในฝันจริงๆนะ
เออ เออ
สักพักหนึ่ง เราก็เหมือนยังท้าทายอยู่อะค่ะว่าแบบถ้ามันใช่จริงๆก็มาให้เห็นจริงๆสิวะเอาแบบ
อืม
ตัวต่อตัวเลย
อืม
แล้วกลางดึกคืนนึงอะค่ะแพรก็นอนอยู่แล้วเป็นคนนอนดึกมาก
ครับ
ใช่ก็เปิดประตูค้างเอาไว้ทิ้งเอาไว้แล้วก็นอน จู่ๆก็มีเสียงเหมือนแบบเสียงแว่วๆเหมือนแบบเป็นเพลงโนราค่ะเคยฟังไหมคะดนตรีโนรา
อาเคย ผ่านๆบ้าง
ใช่เสียงปี่เสียงอะไรอย่างเงี้ยมันแว่วๆเข้ามาในหู
อาอะฮะ ครับ
เราก็คิดว่าเราเป็นเด็กนาฏศิลป์ปกติเราก็ซ้อมรำอยู่แล้วอาจจะเป็นความหลอนหรือเปล่า
อืมๆ
จากการซ้อมรำแต่ก็มานอนคิดก็ไม่เคยซ้อมรำเพลงนี้นะทำไมมันถึงหลอนหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ อืม อืมๆ
สักพักหนึ่งเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ มายืนอยู่ตรงประตูอะค่ะ
ที่เปิดไว้
ใช่แล้วสูงตัวสูงมาก
เออ ครับ
หัวเขานี่ติดกับประตูเลยค่ะ
ขอบบนเลยใช่ไหม
ขอบบนเลยใช่ใช่หัวเขาติดกับประตูแล้วก็อย่างเงี้ยห้อยหัวลงมาหาเราแต่เป็นผู้ชายร่างสูงเลยค่ะ
เออๆ ฮะ ครับ
ร่างสูงตัวอวบตัวอ้วนเลย
ตอนนั้นตื่นหรือหลับ
ตอนนั้นเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นมากกว่าใช่ต้องใช้คำนี้แล้วเราก็เหมือนแบบมองเขาแบบ
อืม
ไม่เห็นชัดไม่ได้เห็นชัดว่าเป็นใครใช่ไหมคะสักพักหนึ่ง เหมือนเราค่อยๆปรับโฟกัสอะค่ะเริ่มเห็นว่าเขาว่ายิ้ม
ฮะ
แสยะยิ้มมาให้เราค่อยยิ้มกว้างเลยค่ะใช่แสยะยิ้มมาให้เรายิ้มกว้างแล้วก็
เหรอ ในความหมายของยิ้มกว้างเนี่ย เขาพิเศษไหม
คือเหมือนยิ้มจนสุดปากอะค่ะ
หรือว่ายิ้มตก เออๆๆ
ประมาณนั้นยิ้มจนสุดปากทีนี้เราก็เริ่มกลัวแล้วเริ่มเอาผ้าห่มมาคลุมมาอะไรอย่างงี้แล้วเริ่มสั่นใช่ไหมคะทีนี้
อือๆๆๆๆ
พอเรามาเหมือนแบบเหมือนคลุมโปงปุ๊บแล้วเปิดมาอีกทีหนึ่ง เหมือนกลายเป็นว่าเขามายืนอยู่ตรงปลายเตียงเราอะค่ะ
อื้อฮือ
ใช่แล้วเราเห็นในสภาพที่ว่าด้านบนเนี่ยเขาไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะเป็นผู้ชายที่แบบเหมือนพุงโตอะไรอย่างงี้
อืมๆ
แล้วก็ส่วนข้างล่างเขาเนี่ยก็นุ่งโจงกระเบนสีแดง
อืม
ใช่แล้วก็หัวล้านเลยค่ะแล้วก็ยิ้มยิ้มได้สุดแบบยิ้มมุมปากยิ้มสุดเลยค่ะ
หัวล้านด้วย ครับ
ใช่ทีนี้เราเริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆแล้ว และสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนหัวเราะอะค่ะแบบ <chuckles>
โอ้โฮหัวเราะทีขนลุกเลยอะ
แบบเนี้ยค่ะ ใช่ๆเป็นเสียงผู้ชายนะคะ
เออ ครับ
หัวเราะออกมา แล้วเราก็เริ่มคลุมโปงแล้วแบบสั่นเลยแบบ <chuckles> อย่างงี้เลยใช่ทีนี้สักพักหนึ่ง
เออ
เรานอนตะแคงนะคะในจังหวะนั้นสักพักหนึ่งเหมือนมีเสียงกระดิ่งข้อเท้าอะค่ะ
เออ
แบบกรุ้งกริ้งมารอบเตียงเราแล้วก็เหมือนมีสัมผัสบางอย่างเข้ามาในหัวเราค่ะเหมือนมีคนลูบหัวเรา
เออ
ใช่ลูบหัว ลูบหลังเรา
เออๆ
ทีนี้เราก็เริ่มแบบขนลุกเริ่มไม่ไหวแล้ว แล้วก็ เหมือนมีกระซิบว่าแบบ เมื่อไหร่มึงจะทำให้กู
อ้าวทวง
เมื่อไหร่มึงจะทำให้กู
อืม
มึงสัญญากับกูแล้วนะ
อืม
อะไรแบบนี้ใช่สักพักหนึ่งแพรก็เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มแบบออกแนวสั่นกลัวจนเสียงอะค่ะเสียงร้องของแพรอะมันดังมากจนคุณแม่ตื่นมาหาเราเลยค่ะ
ครับ
ใช่ ตื่นมาหาเราแล้วเป็นอะไร
เออ
ทำไมอยู่ๆถึงนอนแบบเสียงดังเหมือนคนกลัวอะไร
เออๆ
ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเจอแบบนี้นะ
เออ
สักพักหนึ่งคุณแม่ก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะโดนผีอำหรืออะไร
เออ
แล้วก็เหมือนในบ้านนะคะ ได้บูชาตาพรานบุญเป็นหน้ากากพรานบุญสีแดง
เออ อะฮะ
คุณพี่รู้จักไหมคะ
อันนี้ก็เคยเห็นอะฮะ
เป็นหน้ากากพรานบุญสีแดงเอาไว้อยู่ ก็คุณแม่เห็นคุณแม่ก็เอ๊ะหรือว่าจะเป็นตาพรานบุญมาทวงให้ไปรำโนรา
เออ
ทีนี้คุณแม่ก็เริ่มเอาไปเล่าให้ญาติพี่น้องฟังอะค่ะญาติพี่น้องก็เริ่มบอกว่าเออเนี่ยมี
อืมๆ
พ่อครูโนราหรือเปล่าเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็ซ้อมรำแค่3วันเองก็รำได้แล้วแต่แค่คร่อมจังหวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม อืมๆ
เราก็เลยงั้นลองดู
อืม
งั้นลองมาตั้งท่ารำดู แพรฝึกซ้อมแค่3วันวันนั้นแต่แพรเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าตอนนั้นนะคะรำได้ใช่อัดคลิปรำได้เลยในชุดนักเรียนเลยอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม ครับ
แล้วพอญาติเห็นญาติก็บอก ต้องมีพ่อครูโนราแน่ๆมาจับมาสอนแน่ๆไม่อย่างนั้นเราไม่ได้หรอก
เออ เออ เออ
ใช่เพราะเราไม่เคยที่จะแบบไปให้ครูฝึกสอนเลยแกะเองทำเองทุกอย่าง
เออ
ทีนี้ ญาติพี่น้องเนี่ยก็เริ่มบอกให้ว่างั้นลองไปรับดูไหม
เออ
จากความเชื่อที่คุณแม่เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ในอดีตที่เราเจอทั้งเรื่องรถเฉี่ยวรถชนแล้วก็เรื่องความฝันของคุณแม่เองรวมถึงเรื่องที่เราเจอเมื่อคืนนั้นนะคะ
เออๆๆ ครับ
ใช่เขาก็เลยบอกงั้นลองมารับดูไหม เผื่อจะมีความแบบเชื่อมากขึ้น
อืม
หลังจากนั้นนะคะเหมือนทุกอย่างเต็มใจไปหมดเลยค่ะพ่อครูหมอโนราค่ะก็จะมี ที่รับเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเขาเรียกว่า ครอบเทิดให้เราอะค่ะ
อืมๆ
ครอบเทิดครอบพิธีให้เราเพื่อให้เราจะไปสืบทอดโนราต่อ
ครับ อืม
เขาว่างว่างพอที่จะต้อนรับเราเลย
อืมๆ
ใช่เหมือนทุกอย่างมันเตรียมไว้หมดแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วทั้งวันเดินทางทั้งตารางรถทุกอย่างแบบ
ฉลุยเลย
ฉลุยเลย
เออ
สุดท้ายญาติก็ประสานงานให้กับพ่อครูโนราเลยเพื่อที่จะมาครอบเทิดให้เรา
ครับ ครับ
แล้วเราก็เดินทางไปที่ชุมพร
อ๋อ
ค่ะซึ่งพ่อครูคนนี้เนี่ยค่ะก็มีอายุประมาณ90กว่าปีแล้ว
โอ้โฮ
ใช่แล้วเขาก็รำโนรามานานมาก
อายุมาก ครับ
แล้ววันนั้นก็ไปครอบเทิดค่ะแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
เนี่ยไม่ได้อยู่ใต้มาตั้งแต่ไม่ได้อยู่ใต้มาตั้งแต่เกิดแต่แค่มีเชื้อสายว่าญาติเป็นคนใต้
อืม อืม
แต่กับรำกับอะไรได้อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะ
อืม
จะรับเป็นลูกศิษย์
อืม
เขาก็ครอบเทิดให้ค่ะ
ครับ
เราก็ได้ครอบเทิดแบบที่มีอายุเก่าแก่ของเขาเลยก็ครอบเทิดไปอะไรไปแล้วก็รำไหว้ครูให้เขาเห็นไปค่ะ
อืม อือฮึ
ใช่ หลังจากนั้นเนี่ยแพรก็ เริ่มมีความเชื่อมากขึ้นจากวันนั้นเริ่มกลัวเริ่มระแวงและ
อืม อืม อืม
แพรก็เลยขอเขาค่ะว่า ถ้าแพรมีงานมีงานมีเงินตลอดสามารถเลี้ยงดูครอบครัวส่งเสียตัวเองเรียนได้แพรจะเริ่มเชื่อแล้วนะแพรจะเชื่อและแพรก็จะซ้อมรำ
อืม อืม
หลังจากนั้นค่ะแพรกลับมาแพรซ้อมรำ แล้วแพรเนี่ยก็เหมือนแบบมีคนติดต่อให้แพรเนี่ยไป รับงานแสดงค่ะ
อืม
ใช่รับงานแสดงแสดงละครแสดงซีรีส์เป็นแค่นักแสดงสมทบนะคะก็ไม่ได้เล่นตัวหลักหรอกแต่ก็มีงานเข้ามาตลอด
อืม เรื่อยๆ เออ
สักพักหนึ่งก็อยากลองดีอีกก็
เออ
งั้นลองไม่ซ้อมดู
เออ
อ่ะไม่ซ้อมแล้วกันวันนี้ไม่ซ้อม ไม่ซ้อมประมาณ2-3 วันสักพักหนึ่งงานหายเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
งานหายงานไม่มีเลย
เออ
แล้วเริ่มติดขัดเรื่องการเงิน
เออ
แล้วพอคุณแม่ลองบอกว่างั้นลองกลับมาซ้อมดูสิจะได้รู้ว่าใช่ไม่ใช่
เออ
พอกลับมาซ้อมอีกก็มีงานเข้ามาอีก
เออ
งานเข้ามาเรื่อยๆในระยะเวลาที่เราซ้อมรำค่ะ
ครับ
ใช่ซึ่งถ้าช่วงไหนเนี่ยไม่ซ้อมเลยก็จะไม่มีงานเลยมันจะเป็นแบบนี้ตลอดใช่ใช่ค่ะ
อืม เออ เออ
หลังจากนั้นก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้มาโดยตลอดเลยค่ะ
แต่ตอนนี้เชื่อแล้ว
ประมาณเชื่อแล้วค่ะ
เชื่อหมดใจ
แล้วก็สืบทอดใช่พร้อมที่จะสืบทอดค่ะ
อะฮะ ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถึงทุกวันนี้
ก็ถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
อยากได้ท่าแบบว่านิดๆหน่อยๆได้ไหมอะ
ได้ค่ะได้แต่ขอเป็นท่านั่งแล้วกันนะคะ
ได้ไหมเดี๋ยวเอา ได้
สัก3ท่า
พี่อยากให้ผีก๊อปปี้โชว์เราด้วยอะ
ได้ <laughs> ต้อง
ได้ไหมก๊อปปี้หน่อยได้ไหม
นั่งข้างล่างได้ไหมคะ
ผีก๊อปปี้น้องหน่อยว่าน้องเห็นไหมผีเห็นไหม
ต้องรำข้างล่างได้ไหมคะเพราะท่ามัน
ได้ไหมฮะกล้อง
<laughs> ได้เนาะ
ได้อ่ะเดี๋ยวทีมงานขยับนิดนึง
ค่ะก็ เริ่มมาแบบนี้ปึ๊บ ค่ะ เกี่ยวขาขึ้น แล้วก็สลับ ปึ๊บ ประมาณนี้ได้ไหมคะ
โอเค
<laughs>
โอ้โหสุดยอดและสวยงามมากนะครับเป็นศิลปะทางใต้ถูกต้องเนาะเมื่อกี้มี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผีสาวเราไปได้ครึ่งทางตามได้แค่ครึ่งเพราะที่เหลือตามไม่ไหว
<laughs> ค่ะ แต่รำสวยนะคะ
โอเคเลยนะผีเราใช้ได้โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องแพรวาแล้วก็วันนี้เรามี
ค่ะ
ของที่ระลึกให้นะครับเป็นเสื้อเฮี้ยนChannel นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เสื้อตัวนี้จะได้เฉพาะ ผู้ที่มาเล่าเรื่องที่นี่เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากติดตามช่องเฮี้ยนChannel ของเราด้วยใครมีเรื่องเล่าใครมีสถานที่ตื่นเต้นสยองขวัญอยากให้เราไปพิสูจน์นะครับสามารถ inbox ทักเรามาได้ตลอดนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทางบ้านด้วยสวัสดีครับเจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ